สีกระเป๋าตังค์ที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีชวดสำหรับกระเป๋าเงินนะครับในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนกับเป็นเงินถุงทรัพย์หรือว่าที่เก็บโชคเก็บสิ่งดีๆที่มีค่าให้กับตัวเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนนะครับคนปีชวดเนี่ยถือว่าเป็นธาตุที่ว่าเป็นธาตุน้ำเนาะส่วนใหญ่ก็จะมักจะเลยครับฉลาดไหลลื่นเก่งมักจะเป็นคนนักคิดนักวางแผนนะครับมักจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามเสน่ห์อะไรประมาณนี้สำหรับคนปีชวดเป็นธาตุน้ำน้ำกลัวธาตุที่เป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นสีที่เขากลัวมากที่สุดก็คือสีเหลืองสดๆนะครับเช่นแบบเหลืองแป๊ดๆอย่างเงี้ยคนปีชวดไม่แนะนำนะครับถ้าหากเป็นสีที่ดีที่สุดก็ควรจะใช้อยู่3โทนสีนี้สีฟ้าสีน้ำเงินหรือแม้กระทั่งสีดำนะครับเพราะว่าน้ำสีฟ้าสีน้ำเงินก็เป็นธาตุน้ำสีดำก็เป็นธาตุน้ำทั้ง3สีเนี้ยน้ำกับน้ำเวลาเรามารวมกันเป็นน้ำผืนใหญ่เปรียบเสมือนอะไรเงินทองเต็มกระเป๋าเรื่องโอกาสหรือเรื่องโชคดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเขาได้ดีเพราะฉะนั้น3โทนสีนี้ก็ให้ไปเลือกนะครับว่าจะแมทหรือเหมาะสมกับเราเป็นสีที่ชอบที่ถูกใจกับเราหรือเปล่านั่นเองครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ